ความรู้เจ้ายังด้อยเร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เจ้าจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน บทอาขยานสมัยกระทรวงศึกษาธิการในอดีต แต่บัดนี้ ประเทศไทยก็เลิกวิถีในหลายเรื่องที่ดีๆ ไปตามก้นตะวันตกเสียสิ้น นวัตกรรมใหม่เราไม่ปฏิเสธ แต่เรื่องบางเรื่องที่ดีให้เด็กท่องสูตรคูณ ความจำเด็กจะได้มี ท่องอาขยานเรียนประวัติศาสตร์ชาติจะได้ เป็นคนที่มี ความกตัญญู เป็นคนที่มีวินัย เป็นคนที่ทรงจำดีๆ กับผืนแผ่นดินเกิดตัวเอง ไม่มีหรอกครับเด็กน้อยยุคใดสมัยใดที่เกิดมาแล้วไม่เคยผิดพลาด ไม่เคยล้มเหลว จึงอยากลองทุกสิ่งทุกอย่าง อยากลองบุหรี่ จึงอยากดูดกัญชา จึงอยากลองบุหรี่ จึงอยากดูดกัญชา จึงอยากเมาสุรา จึงอยากสร้างน้ำเบียร์ จากเด็กน้อยไรเดียงสาวันเวลาที่ผ่านไป ยอมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาที่สับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ไฟดี แต่สังคมของวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกข์ทนกับมายา ใช่ ว่าเธอจะทั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้ แหลกรา จึงอยากลองบุหรี่ อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเบียร์ จึงอยากลองบุหรี่ อยากเมาสุรา อยากสาดน้ำเบียร์ วันไหมยังมืดมิดโอ้ความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดล องถูก โอ้จะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจ ตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง จึงอยากลองบุหรี่ จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากสูบกัญชา อยากเมาสุรา อยากสาดนักเลง วันไหมยังมืดมิดโอ้ความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใครบ้างไหม มาเข้าใจ ตัวเธอมาพาเธอไปพบทาง โลกวันใหม่ยังมืดมิดโอ้ความจริงใช่ที่คิดจึงลองผิดลองถูก มีใครบ้างไหม มาเข้าใจตัวเธอมาพาเธอไปพบ เลวแค่ไหน